สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Ford Talk เดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีกิจกรรมน่าตื่นเต้นต่างๆ มากมายนะครับ เรามีการเปิดตัวรถ Ford Ranger และ Ford Everest ใหม่นะครับที่มีการปรับรูปลักษณ์และอุปกรณ์ต่างๆ ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ และเรายังมีการนำเสนอนิยามการใช้ชีวิตที่แตกต่าง ที่สะท้อนนะครับถึงความแข็งแกร่งจากภายในของลูกค้า Ford Ranger ของเรานะครับ ภายใต้แนวคิด Live the Ranger Life นะครับ รวมทั้งนะครับการลงแข่งในกีฬามอเตอร์สปอร์ตของ Ford มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ Ford ได้มีการเปิดตัว Ranger ใหม่และ Ford Everest ใหม่นะครับ เรามีการปรับปรุงเพิ่มความโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตให้มากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังที่ได้รับการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ขับขี่มากมาย รวมถึงสีภายนอกใหม่ด้วยครับ เราเริ่มต้นจาก Ford Ranger นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ตกแต่งด้วยตะแกรงสีดำสื่อถึงพลังและสมรรถนะที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้นะครับยังมาพร้อมกับล้ออลอยและกระจกมองข้าง มือจับประตูสีดำครับ เพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น และสำหรับ Ford Wildtrak นะครับยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมใหม่ครั้งแรกในตลาดรถกระบะนะครับที่มาพร้อมกับแผ่นปิดฝากระบะท้ายด้วยระบบไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่า Power Roller Shutter นะครับเป็นฝาปิดกระบะท้ายที่ติดตั้งมาจากโรงงานอำนวยความสะดวกในการใช้งาน เก็บสัมภาระท้ายรถควบคุมการทำงานด้วยรีโมทคอนโทรลจากกุญแจ และสามารถควบคุมได้จากทั้งภายในและภายนอกรถครับ ทั้งนี้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายกับการใช้งาน และตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับ Ford ยังได้เปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ล่าสุดในตระกูล Ford Ranger คือ Ford Ranger XL Street ใหม่นะครับ รถกระบะตอนครึ่งตัวเตี้ยแต่งพิเศษ ดีไซน์สปอร์ตครับ ออกแบบโดยทีมดีไซเนอร์ของ Ford Australia โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งรถ Ford Ranger ของทีม Ford Thailand Racing หรือ FTR นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการออกแบบที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ Ford Ranger XL Street ใหม่นะครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีสีให้เลือกถึง 4 สี ได้แก่สีน้ำเงิน Lightning Blue สีเงินอลูมิเนียม สีขาว Arctic White และสีดำครับ Absolute Black ครับ ส่วน Ford Everest นะครับ เรายังคงสร้างมาตรฐานใหม่ในตลาดรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เราได้เปิดตัว Ford Everest Sport นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ลูกค้าเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เราจะมีการปรับรูปลักษณ์ของ Ford Everest ใหม่ ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น มีการปรับกระจังหน้านะครับ ให้ดูเป็นสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวอักษรนูน Everest ที่ฝากระโปรงหน้าทุกคันครับ และที่มือจับประตูกระจกข้าง และล้ออลอยใหม่สำหรับรุ่นเทรนด์ยังมีการปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังเพิ่มสีภายนอกใหม่นะครับ สีขาว Snowflake White Pearl และสีน้ำเงินนะครับ Deep Crystal Blue สำหรับรุ่นสปอร์ตครับ นอกจากดีไซน์ที่สะดุดตาแล้วนะครับ Ford Everest ยังมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ทำงานผสมผสานกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 213 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 500 นิวตันเมตร ตอบสนองการใช้งานในทุกสภาพถนนครับ ในด้านระบบส่งกำลังนะครับ ทีมวิศวกรของ Ford เนี่ยยังคงมีการมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ เรานำข้อมูลและสถิติจากการใช้งานของลูกค้าจริง มาทำการวิเคราะห์ทำการทดสอบ เพื่อพัฒนาระบบส่งกำลังให้ดียิ่งยิ่งขึ้น มีการนำวัสดุและเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้อย่างสม่ำเสมอครับ ผมเชื่อมั่นครับว่าสิ่งที่เราคิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะมอบความพึงพอใจ และสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าตลอดอายุการใช้งานครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมอบความอุ่นใจให้กับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ Ford Ranger และ Ford Everest ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทุกรุ่นนะครับ เรามอบการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง 10 ปีหรือ 150,000 กิโลครับ โดยการรับประกันนี้นะครับจะครอบคลุมทั้งเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง และกลุ่มเพลาขับต่างๆสำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถชม Ford Ranger ใหม่ และ Ford Everest ใหม่นะครับที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศไทย ท่านสามารถเข้าไปทดลองขับนะครับที่โชว์รูมใกล้บ้านท่าน หรือเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของ Ford ครับ เพื่อเป็นการต่อยอดความสำเร็จของ Ford Ranger และเป็นการสะท้อนการใช้ชีวิตที่แตกต่าง สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นนะครับ Ford ได้เปิดนิยามใหม่ของการใช้ชีวิตแบบ Ranger ภายใต้แนวคิดนะครับ Live the Ranger Life สะท้อนให้เห็นความแข็งแกร่งนะครับของลูกค้าจากภายในสู่ภายนอก บ่งบอกตัวตนของลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Ford Ranger ทุกๆ คนนะครับ ภายใต้รูปแบบการใช้ชีวิตที่มีเอกลักษณ์ 5 รูปแบบครับ ประการแรกนะครับ เราพร้อมลุยเสมอ สื่อถึงลูกค้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนจะยากลำบากเพียงไหน เราก็พร้อมลุยฝ่าฟันทุกอุปสรรคครับ ประการที่ 2 ครับ ไม่ว่าอย่างไรเราพร้อมช่วยเหลือครับ เมื่อมีผู้คนหรือชุมชนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าของ Ford Ranger เราพร้อมเสมอครับที่จะลงพื้นที่ออกไปช่วยเหลือลูกค้าในทุกๆที่ด้วยความเต็มใจครับ ประการที่ 3 ครับ สร้างเส้นทางในแบบของคุณ ลูกค้า Ford Ranger นะครับพร้อมสร้างเส้นทางเดินในรูปแบบของตัวเองด้วยความมั่นใจครับ ประการที่ 4 ครับส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเรา ลูกค้า Ford Ranger นะครับเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต และยินดีที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรอบตัวครับ ประการสุดท้ายครับ ประการที่ 5 เราสนุกกับทุกสิ่งที่ทำครับ รถ Ford Ranger มี character ที่ชัดเจน มาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือชั้น ลูกค้าของเรานะครับสามารถออกไปใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานในรูปแบบของตนเองครับ Ford Ranger นะครับจึงเป็นรถคู่ใจที่ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยกล้าออกไปใช้ชีวิตได้ในทุกๆ รูปแบบได้ในทุกๆ เรื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และเข้าถึงความหมายของการใช้ชีวิตที่สะท้อนตัวตน และความแข็งแกร่งจากภายในของลูกค้าของเราครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรานำเสนอเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน และไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของลูกค้าแล้วนะครับ เรายังได้แสดงถึงศักยภาพ สะท้อนถึง DNA ของรถแข่งในตระกูล Ford Performance ที่เราพร้อมนะครับ เดินหน้าตอกย้ำความสำเร็จในประวัติศาสตร์ จากการแข่งขันรถยนต์ Ford ที่มีมาอย่างยาวนานทั่วโลกครับ เราประกาศการเปิดตัวทีมแข่ง Ford Thailand Racing หรือ FTR นะครับเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับเราได้ส่งรถกระบะ Ford Ranger เครื่องยนต์ 3.2 ลิตร ที่มีการพัฒนาปรับแต่งเครื่องยนต์ให้มีสมรรถนะที่เหนือชั้น จากความร่วมมือนะครับของ Ford ประเทศไทย และ Collis Race Engineering เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Thailand Super Series ปี 2020 ในรายการ Thailand Super Pickup ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน โดยมีนักขับมืออาชีพมากประสบการณ์นะครับ คือคุณซันดี้สตูวิกนะครับ เป็นผู้ขับรถแข่ง Ford Ranger ในรายการแข่งขันนี้ครับ เพื่อให้ลูกค้า Ford ทุกคนนะครับ ได้รู้จัก Ford Performance มากขึ้น ให้เห็นถึงสมรรถนะที่เหนือชั้นของเครื่องยนต์ และระบบส่งกำลังของ Ford Ranger รวมถึงส่งแรงใจเชียร์ทีม Ford Thailand Racing ในการแข่งขันครั้งต่อไปในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยครับ นอกจากการผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพดีเยี่ยมแล้วนะครับ เรายังคงมุ่งเน้นการสร้างความประทับใจให้กับการบริการของเรา ดูแลลูกค้าดุจคนในครอบครัวเดียวกัน อาทิการเพิ่มสายด่วนผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ด้านการบริการ ผ่าน call center ที่เบอร์โทร 1383 กดหมายเลข 5 ครับ ให้ลูกค้าติดต่อเจ้าหน้าที่ที่สามารถให้คำแนะนำทางด้านเทคนิคได้โดยตรง รวมทั้งช่วยประสานงานและการดูแลลูกค้าได้อย่างรวดเร็วครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีการเตรียมการเปิดตัว Talk to the Expert ด้วยการนำทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์จากโรงงาน เดินทางไปยังผู้จำหน่ายทั่วประเทศครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อพูดคุยและรับฟังความคิดเห็นจากการใช้งานจริงของลูกค้า พร้อมให้ข้อมูลทางด้านเทคนิคที่ถูกต้อง ให้คำปรึกษาทางด้านการใช้งาน และนำข้อมูลที่ได้จากการใช้งานของลูกค้านะครับไปพัฒนาทั้งทางด้านของผลิตภัณฑ์ และการบริการให้ดียิ่งขึ้น เรายังคงมุ่งเน้นการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าของเราครับ